สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอยซังโจ๊กเกอร์ยิ้มครับผม ช่วงนี้ก็ยังอยู่ช่วงอากาศเย็นๆเนาะเพราะว่า <coughs> ปีนี้มัน อยู่ในเมืองนะครับ ปริมณฑลหรือว่ากรุงเทพก็หนาว อากาศเย็นตลอด แบบว่าปีนี้หนาวนานนิดนึงนะครับ ก็ มานี้แหละก็หาเสื้อใส่แบบดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาพูด คุยเรื่อง จริงๆคุยเรื่องตลกมาเยอะเนาะ <coughs> ขอบคุณ ทุก การติดตามเลยนะครับสำหรับ พี่น้อง FC นะครับทั่วโลกทั่วประเทศนะครับผม วันนี้จะ เปลี่ยนบรรยากาศคุย ไม่คุยเรื่องตลกแต่ว่าก็มีความเขาเรียกว่าอะไร ความผูกพันหรือว่าพัวพันกันอยู่ในวงการตลกเหมือนกันนะครับวันนี้จะมาคุยเรื่องคาบาเร่โชว์นี่นะครับหลายๆท่านคิดถึงนะครับเมื่ออดีตนะครับท่านใดที่เคยไปเที่ยวคาเฟ่สวนอาหารนะครับ คาเฟ่ดาราวิลล่าหรือ กรุงธนธนบุรีพระรามเก้า <coughs> ก็ จะเห็นโชว์คาบาเร่นะครับ นอกเหนือจากตลกโชว์ตลกแล้ว ในคาเฟ่ต่างๆนะครับสวนอาหารนะครับโอ้โห สมัยนั้นเนาะย้อนไปเมื่อยุค 90 นะครับหรือเมื่อสัก เกือบ 30 ปีที่แล้วเนาะหรือว่า 30 ปีกว่านะครับมีคาบาเร่โชว์ หลายๆคณะนะครับ คือถ้าเปรียบเทียบ คาบาเร่โชว์เนาะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนตลกอะตลกโชว์ตลกก็มันจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรตลกดัง นะครับตลกดังตลกใหญ่นะครับภาษาตลกพวกเราเรียกว่าตลกใหญ่ ตลกใหญ่ตลกเล็ก นะครับตลกใหญ่ก็ อย่างเช่น พวกอาจารย์โน้ตอาจารย์เป็ดอาจารย์สีหนุ่มนะครับซูเปอร์โจ๊กนะครับ อาจารย์ยอดรวมดาวอะไรต่างๆนะครับ คณะที่ดังๆนะเนาะที่มีชื่อเสียงนะครับอยู่ในคาเฟ่วงการคาเฟ่นะครับส่วนตลกเล็ก ก็จะมี ถ้าเอ่ยชื่อไปนะครับก็ <laughs> ไม่มีใครรู้จักนะครับตลกเล็กมันเยอะนะครับ ตลกเล็กก็เล่นรอบนอกนั่นแหละอย่างที่ผมเคยเล่าหลายๆคลิปนะครับ <coughs> ตลกเล็กเล่นตามคาเฟ่เล็กๆหรือว่าสวนอาหารนะครับตลกใหญ่ตลกดังก็จะเล่นพวก พระรามเก้านะครับ พระรามเก้าหรือว่า กรุงธนคอมเพล็กซ์หรือ ธนบุรีนะครับ วิสุทธิกษัตริย์คาเฟ่นะครับ คาเฟ่ใหญ่ๆหลายๆที่นะครับที่ นะครับตลกเล่นกันนะครับ อ่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงคาบาเล่เนาะ คาบาเล่เนี่ยก็จะมี คล้ายๆกับตลกเลย คาบาเล่ทีมเล็กกับทีมใหญ่ นะครับแต่ว่าส่วน ตลกไอ้คาบาเล่ดังทีมดังเนี่ยก็จะมีแค่ เท่าที่ผม เคยรู้นะเคยสัมผัสมานะเคยเห็นนั่นแหละนะครับก็มี ym คาบาเร่โชว์นะครับ ym คาบาเร่โชว์นี้เป็นคาบาเร่ที่โชว์คาเฟ่ใหญ่ๆนะครับ เหมือนตลกใหญ่เลยครับ โอ้ YM นี่ก็จะเล่นพวกพระรามเก้าวิลล่าดาราต่างๆอะไรเงี้ยนะครับคาเฟ่ใหญ่ๆ <coughs> แล้วชุด การแสดงนะครับก็ อลังการงานสร้างนะครับ แล้วก็คาบาเร่เล็ก นะครับคาบาเร่ระดับรองลงมานะครับก็จะเล่นคาเฟ่เล็กๆสวนอาหารเล็กๆนะครับแบบเดียวกับตลกเล็กเลยนะครับก็ เท่าที่ผมจำได้เนาะ โอ้สโลเม่คาบาเร่โชว์นะครับ ของพี่ตี นะครับ แล้วก็ โอ้โห มันหลายทีมนะครับ อันนี้เราแค่เกริ่นชื่อเฉยๆนะจริงๆเยอะ คาบาเร่โชว์เนี่ยเยอะนะครับ แต่ในรูปแบบของคาบาเร่โชว์เนี่ย นะครับ มันก็จะมี เป็นแนวแบบ สร้างสรรค์หรือ โชว์ อะไรเขาเรียกอะไรนะจินตลีลานะครับ ลิปซิงค์ประกอบเพลง นะครับคาบาเร่โชว์นะครับ ช็อตแรกเลยนะเท่าที่ผม <coughs> นึกออกนะ ช็อตแรกเขาจะเป็นแบบ เขาจะมีแบบขึ้นมาเป็น step นะเป็นโชว์ ในทีมหนึ่งอ่ะ จะขึ้นมา ตามช่วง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 เงี้ยนะ เท่าที่ผมเห็นนะช่วงที่หนึ่งปุ๊บก็จะมีการ ขึ้นมา <coughs> ใส่ชุดเขาเรียกอะไร มันก็ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่คณะแต่เท่าที่ผมเคยเห็นนะ จะขึ้นมาโชว์เพลงแบบ อาจจะเป็นเพลงสากลนะครับเพลงฝรั่ง นะครับ ใส่ชุดอลังการเหมือนแดนเซอร์เหมือนแบบแดนเซอร์หางเครื่องแดนเซอร์วงดนตรี ใหญ่ๆนะฮะลูกทุ่งหรือว่าหมอลำนะครับมีปีกมีขนมีอะไรแบบ เป็นการโชว์ แบบ บางทีก็เป็น lip sync ไปเลยนะ lip sync แบบ ร้องเพลง นะครับซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยคิดนะว่าเอ๊ะเขา lip sync แล้วเขาร้องได้ทุกเพลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยร้องเพลงตามที่ lip sync นะครับก็เลยมารู้ข้อมูลที่หลังว่า แต่ละคนนะที่ขึ้นมา lip sync เนี่ย ร้องเพลงตามไม่ว่าเป็นเพลงไทยเพลง สากลนะครับเป็นเพลงต่างๆนะครับก็ <coughs> เขาก็จะ เขาบอกว่ามีเทคนิคในการ lip sync ก็คือ เพลงเนี่ยนะครับถ้าเป็นเพลงไทยนะมันจะเป็นกลอนนะกลอน4กลอน8อะไรพวกเนี้ยมันจะมีคำ ลงท้ายนะครับ อย่างสมมุติว่า คำลงท้าย วรรคแรกนะครับ แถวแรกเนี่ยของเพลงนะสมมติว่าลงคำว่าขอ นะขอ เขาก็จะออกคำว่าลิปซิงว่าขอ เนี่ยขอ พอวรรคต่อไปปุ๊บมันก็จะลงมาคำว่าสระออยู่แล้วยังไงก็ต้องลงสระอ นะครับเขาก็จะจัดทั้งที่เพลงก็ไม่ได้ร้องเป็นนะครับทุกเพลงด้วยซ้ำไป ที่ผมเคยได้ยินเขา คนที่ลิปซิงคาบาเร่โชว์นะที่เขา พูดให้ฟังนะครับ ขอ วรรคต่อไปแล้วก็มันจะมีแถวลงว่า สมมุติว่ารอเงี้ย ขอรอมันก็จะใช้คำว่าขอรอมันอารมณ์เดียวกันอ่ะ ไปเนี่ยไปแล้วก็มาลงที่ใจเงี้ยนะมันก็เลยเป็นเทคนิคที่ตอนแรกผมไม่เข้าใจนะว่าโอ้ยถ้าเกิดเราไปร้องลิปซิงค์เนี่ยเราจะร้องได้หรือวะมันไม่ตรงปากอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็เขาหมุบเขามีเหมือน แอป <coughs> แอปต่อทุกวันเนี่ยนะครับ เวลาถ้าเอาเพลงเข้ามาลิปซิงค์เนี่ย นะครับก็จะเป็นอารมณ์คล้ายกันเลย นะฮะต่อ แอปต่อเนี่ย ก็จะเป็นลิปซิงค์คล้ายๆกันนั่นแหละแต่ว่าอันนั้นมันสั้นไง นะฮะแอปของต่อมันสั้นนะครับคลิปเพลงมันไม่ยาวมากแล้วแต่เราจะเล่นนะครับแต่ถ้าร้องเป็นเลยมันตรงปากเลยมันก็โอเคนะครับแต่ว่า คาบาเร่โชว์เนี่ยเขาจะใช้เทคนิคตรงนี้บางทีเพลงเขาแต่เขาบางเพลงเขาก็ซ้อมโดยเฉพาะเพลงฝรั่งเงี้ย ผมก็ไม่รู้นะว่าเพลงฝรั่งเขาอ้าปากตรงได้ยังไงอะไรยังไงนะ อันนี้กำลังเล่าไปถึงช่วงโชว์ช่วงแรกที่เป็นแบบว่าแต่งตัวแบบขึ้นมาโชว์อลังการร้องเพลงฝรั่งร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่นะโชว์สเต็ปนะครับชุดนะครับยิ่งใหญ่อลังการมีปีกมีขนมีหางนก ยุง หงเหิงอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าคณะแบบอย่าง YM เงี้ยหรือคณะเล็กๆก็ทำเหมือนกันนะคณะรองๆลงมานะครับ แล้วก็ <coughs> เขาเรียกว่า โชว์แรกโชว์สองนะครับ ก็จะเป็นตลก เป็นตลกไม่ใช่ตลกแบบพวกเราเล่นนะเป็นตลกลิปซิงค์นะครับ พวกพี่ๆตลกเนี่ย เขาก็จะขึ้นมาโชว์แบบโอ้แต่เขาแต่งหน้า ฮา แต่งหน้าขำ นะครับแล้วก็เทคนิคการแต่งหน้านะโอ้โหดีมากคล้ายๆตลกคณะชวนชื่นนะครับของพ่อดมของพี่จิ้มพวกพี่หลุยชวนชื่นเนี่ย นะครับ ก็จะแต่งหน้าแต่งตาแล้วเขาแต่งละเอียดนะครับ คาบาเร่โชว์เนี่ยเขาจะแต่งตลกหน้าตาเขาเนี่ยคือส่วนมากเลยนะ <coughs> เขาจะเขียนคือเป็นเอกลักษณ์เลยเขียนให้เห็นชัดเจนเขียนคิ้วก็คิ้วใหญ่คิ้วโก่งนะครับ ทำเขียนปากก็ทำให้แบบว่า เป็นชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับแต่งตัว ขึ้นมาลิปซิงค์เพลง เพลงเกี่ยวกับเพลงตลกนะครับ มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่คาบาเร่ เกือบทุกคณะ นะครับที่เล่นนะครับ เพลงคู่ นะครับ เพลงคู่เนี่ยเล่นทุกคณะเพราะว่าจะมีตัว เขาจะใช้ตัว ถ้าเป็นตัวตลกนะจะเป็น สาวประเภท2นะครับหรือว่ากระเทยนี่แหละ นะครับพวกพี่ๆกระเทยเนี่ยรุ่นพี่ผมทั้งนั้นเลยพวกเนี้ยที่เขาเล่นมาทั้งเมื่อ30 ปีก่อนเนี่ยนะครับเป็นกระเทยเป็นแบบว่าเป็นสาวประเภท2แต่งหน้าแต่งตาตลกตลกแล้วก็จะเล่นเพลงคู่นะครับเพลงที่เล่นกันบ่อยๆก็คือ หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือนะครับ เนี่ยเพลงคู่แล้วก็เพลงอันนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะขออภัยคุณชื่ออะไรบอกที่นะครับผู้ชายร้องไม่รู้จักนะจีดูสิถามชื่อทำไม เนี่ย ก็จะแบบร้องโต้ตอบกันนะครับก็จะมีท่าทางตลกตลกนะครับบางทีก็จะมีอีกเพลงหนึ่งที่ มี3คนนะครับเป็นเพลง 3คนเพลง ร้องกันคู่แล้วก็จะมีตัวตบตัวท้ายมาตบ มุกนะครับ อันนี้เป็นล็อกที่2นะเท่าที่ผมจำได้นะครับล็อก1โชว์อลังการล็อก2โชว์เพลงตลกนะครับเป็นเพลงแบบ หาเพลงตลกตลกแล้วก็ไม่ใช่ว่าเพลงคู่อย่างเดียวนะเพลงเดี่ยวก็เยอะนะครับ เมื่อก่อนนี่เพลงพี่ฮายอภาพรนะ ชอบไหมชอบมาอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะหลากหลายแล้วแต่คณะแล้วแต่ทีมนั้นนะครับจะเอามาโชว์นะครับจัดสรรการแต่งตัวต่างๆนานา นะครับ แล้วก็ขึ้นมาร้องมา คือประเด็นหลักเลยนะ ประเด็นสำคัญเลยของคาบาเร่โชว์เนี่ยคาบาเร่โชว์จะร้อง lip sync ทุกทีมทุกคณะแล้วก็ทุกช็อตนะครับ มาคาบาเร่โชว์จะเป็นการโชว์ที่แบบชุดสวยงามชุดอลังการนะครับโดยเฉพาะไอ้อย่าง YM เนี่ยเขาเล่นที่ใหญ่ๆนะครับแต่ไม่ใช่ว่าทีมเล็กจะไม่มีนะทีมเล็กก็มีนะครับแต่พอเนี้ยมันจะต่างกันตรงที่ ค่าตัวราคานักแสดงหรือว่าค่าตัวของคาบาเร่คณะนั้นอะไรเงี้ยก็เหมือนตลกเลยตลกเล็กก็รับถูกรับไม่แพงนะครับตลกใหญ่ก็รับแพงคาบาเร่คณะใหญ่ก็รับแพงนะครับ แล้วที่สำคัญเลยนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับ คาบาเร่เนี่ยเขาจะ ไม่ใช่โชว์คาเฟ่สวนอาหารอย่างเดียวนะงานนอกนะครับเขาก็เล่นนะครับก็เล่นแบบพวกตลกพวกเรานี่แหละไปเจอกันตามงานนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานแต่งงานสังสรรค์งานกินเลี้ยงงาน ฉลอง พัดยศนะครับงานวัดงาน นะครับเขาก็จะเอาไปเล่นโชว์นะครับ ตามงานต่างๆนะครับ มีนะครับงานวัดเมื่อก่อนนี้ก็มีนะ ถ้ามี แต่ว่ามันน้อยนะงานวัดที่คาบาเร่จะไปโชว์มันน้อยมันไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับแต่ตลกมันเยอะกว่านะไปเล่นงานวัดโชว์ที่งานวัดนะครับส่วนมากคาบาเร่เขาก็จะเล่น ตามคาเฟ่หรือว่าศูนย์อาหารมากกว่านะครับ แต่ว่าช่วง1ช่วง2ช่วง3ก็จะเป็นโชว์แบบ สวยงามอีกนะครับ อาจจะแบบ คณะบางคณะช่วง1เอาเป็นเพลงไทยนะฮะช่วง2เป็นตลกช่วง3เป็นเพลงสากล ช่วง4ก็ตลกนะครับ ช่วง4นี้ก็เป็นตลกเหมือนกันเนาะก็เป็นช่วงที่แบบมา ลิปซิงตลกนะครับแล้วก็ ปิดท้ายด้วยโชว์แบบ <coughs> ว่าวิวนะครับสวยงามของ เขาเรียกนางโชว์หรือนางแบบหรือว่าในทีมงานเขานั่นแหละนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนนะครับอันนี้ก็เก็บมาเล่าให้กับ FC นะครับคนรุ่นใหม่นะครับหรือ ท่านที่ยังไม่เคยเห็นไม่เคยดูนะครับ เด็กๆรุ่นใหม่หรือว่า FC รุ่นใหม่ๆนะครับ ย้อนหลังมาสัก10ปีหลัง15ปีหลังนี้ก็ท่านก็จะไม่เคยเห็นแล้วนะครับ แต่ถ้า สำหรับ FC ที่ ย้อนยุคไปเมื่อก่อนนะสัก ยุค 90 นะครับ หรือมาถึง 2000 นะก็ยังได้ดูกันนะครับ FC รุ่นเก่าก็ เก็บ บรรยากาศเนาะ มานั่งพูดคุยบรรยากาศเก่าๆให้ FC ได้ฟังกันได้รับชม นะครับในคลิปนี้นะครับก็วันนี้ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับคาบาเร่โชว์นะครับที่มานั่งพูดคุยนะครับก็ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่ ให้เกียรติ นะครับ มานั่งรับฟังด้วยกันนะครับท่านที่จะขับรถเดินทางไปไหนมาไหนนะครับหรืออาจจะเปิดคลิปเจอนะครับก็เปิดฟังนะครับ ขับรถไปด้วยนะครับฟังไปด้วยก็ได้นะครับไม่ต้องหันมาดูก็ได้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก็เหมือนผมอะผมจะมีหูฟังข้างหนึ่ง ถ้าขี่มอไซค์นะครับหรือถ้าขับรถใหญ่ผมก็จะเปิดนะครับก็เหน็บโทรศัพท์ไว้ที่จับโทรศัพท์แล้วก็ เสียบเครื่องเสียงในรถนะครับ หรือต่อบลูทูธในรถนะท่านใดที่ <coughs> หรือบางท่านอาจจะมีจอในรถนะครับก็เปิดฟัง นะครับขับรถไปด้วยฟังเพลินๆไปด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในอดีตนะครับก็ฝากผลงาน ช่อง YouTube นะครับ Channel นะครับของผมไว้ด้วยเนาะก็อย่าลืมขอบคุณที่ทุกคน FC ทุกคนที่เพิ่งกดเข้ามา Subscribe ใหม่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็ ฟังชมคลิปกันไปทุกๆวันนะครับผมก็จะลงคลิปทุกวันนะ ตอนนี้ก็ขอบคุณคลิป ล่าสุดนะฮะที่มี FC เข้ามาชมกันเยอะนะครับผม ก็หลายๆพันวิวเนาะก็พอดี อยากให้ ทุกคนได้รับความสุขนะครับในการรับชมคลิปบางทีตามช่องทางบางทีดูข่าวสารบ้านเมืองนะครับใครเครียดมากนะครับบางที ดูข่าวต่างๆก็วุ่นวายนะครับมาฟังคลิปแบบบรรยากาศย้อนบรรยากาศเก่าๆให้ท่านได้ชมกันนะครับก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องราวของคาบาเร่โชว์นะครับย้อนอดีตไปเมื่อ20 ปี 30 ปีที่แล้วนะมาพูดมาคุยมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวต่างๆของคาบาเร่โชว์การแสดงโชว์ของคาบาเร่เป็นอย่างไรบ้างนะครับมีคาบาเร่หลากหลายต่างๆเนาะในสมัยนั้นนะครับแต่ยุคนี้หาดูไม่ได้แล้วนะครับผมโชคดีมีเงินใช้นะครับผมเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม